สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับเหมือนเดิมนะ วันนี้ขอเปลี่ยนค่ายหน่อยนะ เป็น Toyota นะครับ วันนี้นะครับ สำหรับใครที่เป็นสาวก Toyota Revo นะครับ ก็นี่เลยสุดหล่อคันนี้เลยนะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ ที อาร์ ดี นะครับ โมเดลปี สองพันสิบหก นะครับ สวยๆเลยต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่หายากมากเลยนะครับสำหรับตัว ที อาร์ ดี นะครับ อันนี้เป็น ที อาร์ ดี แท้นะครับ จากโรงงานเลยนะครับ เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ อี เอ้ยไม่ใช่ สองจุดสี่ E สองจุดสี่ ที อาร์ ดี นะครับ ปี สิบหก นะครับ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวรถนี่สวยงามมากนะครับ คันนี้นะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็มีเศษนิดหน่อยนะ นะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ สีดำเพิ่งเข้ามานะครับ เรามีทั้งแคปและสี่ประตูนะครับ สำหรับตัว Toyota Revo ที อาร์ ดี นะครับ คันนี้ทะเบียนสวยด้วยนะครับ สามสองสี่ นะ ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ ลูกค้าซื้อรถไปนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ตัว ที อาร์ ดี เป็นรุ่นที่หายากนะครับ ที อาร์ ดี ก็จะเป็นชุดแต่งเฉพาะทางของค่าย Toyota นะครับ ไฟหน้าเป็นมัลตินะครับ ไฟตัดหมอก ไฟ daytime อยู่ด้านล่างนะครับ คันนี้มีชุดแต่งเป็นชุดกันชนแยกชิ้นนะครับ เป็นชุดกันชนแยกชิ้นมานะครับ ดูสีนะครับ สวยๆ เงาแวบเลยนะครับ เป็นชุดกันชนแยกชิ้นมา มีไฟตัดหมอก มี daytime running light นะครับ มีสีดำนะครับ ตัดกับสีแดงนะ พร้อมโลโก้ ที อาร์ ดี นะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ผลิตออกมาจากโรงงานเลยนะครับ แท้ๆเลยนะครับ เป็น ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ สองจุดสี่ อี นะครับ นี่มีโลโก้คำว่า Revolution นะครับ แน่นอนนะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันนะครับ คันนี้สวยนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ แม็กก็เป็นแม็ก ตรงรุ่น ที อาร์ ดี นะครับ เป็นลายใบพัดนะครับ แม็กก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับ เป็นลายแบบเหมือนกังหันใบพัดนะครับ เป็น two-tone นะครับ สีดำปัดหน้าเงานะครับ ตรงกลางก็จะมีโลโก้คำว่า ที อาร์ ดี อยู่นะครับ เป็นแม็กขนาดหกรูร้อยนะครับ นี่นะครับ ชุด ซุ้มล้อนะครับ ปีกนงปีกนกนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ นี่ดูสีนะครับ มีกาบบันไดด้านข้างเป็นสีดำมาให้นะครับ สวยๆเนียนๆนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ ผมตรงนี้มีไฟเลี้ยวฝังมาให้ด้วยนะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ คันนี้ยังไม่มีกันสาดมาให้นะครับ เสา A เสา B นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ เนี่ยด้านหลังสวยนะครับ มีสปอร์ต เขาเรียก sport bar หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับน่า สวยมากนะครับ มีโลโก้คำว่า ที อาร์ ดี อยู่นะครับ ต้องบอกว่าสีแท้เดิมทั้งคันนะครับ ตัวนี้มันผลิต ติดออกมาจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ ติดกับกระบะมาเลยนะครับ สวยๆ ยาวไปจนถึงด้านบนนะครับ มีโลโก้คำว่า ที อาร์ ดี อยู่นะครับ ดูนะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ รถใหม่มากนะครับ ไมล์แสนต้นๆนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ แล้วก็เป็นเศษหลักพันนะครับ มีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ สวยมากนะครับสำหรับ ที อาร์ ดี คันนี้นะ กระจกด้านหลังมีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะครับ แม็กไลเนอร์ของ Toyota เลยนะครับ แท้ๆเดิมๆนะครับ จุดจับยึดนะครับ มั่นคงจากโรงงานนะครับ ส่วนกระบะด้านข้างก็จะมีโลโก้ ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ เป็นสติกเกอร์แปะมานะ ตรงรุ่นเลยนะครับ นี่นะครับ ดูตัวแม็กกันชัดๆนะครับ อันนี้มาเป็นยางมิชลินด้วย เป็นแม็ก two-tone นะครับ ดำปัดหน้าเงานะครับ รถสวยๆนะครับ คัสซีเดิมๆนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ดูนะครับ ไม่มีเว้าไม่มีผ่านะครับ รถเดิมๆสวยๆนะครับ รถสวยคัดเกรดเลยนะครับ กับผมในเพชรยนต์นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังของเขานะครับ ด้านหลังนี้จะมีกันชนเป็นตรงรุ่นอีกเหมือนกันนะ เป็นกันชนตรงรุ่นเลยของ ที อาร์ ดี ก็จะเป็นสีดำกับสลับกับสีแดงนะครับ มันเป็นเอกลักษณ์ของ ที อาร์ ดี นะครับ ดำแดงนะครับ มีทั้งในรถเก๋งนะครับ และรถกระบะนะครับ มันจะเป็นชุดแต่งของเขาจากศูนย์เลยนะครับผม คันนี้นะครับ ฝาท้ายก็เนียนๆสวยๆนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้เช่นกันนะครับ แน่นอนอยู่แล้วเป็นตัว Prerunner นะครับ พอรถเป็นตัวสูงนะครับ ทัศนวิสัยในการมองด้านหลังมันจะค่อนข้างมองยากนิดนึงนะครับ มันจำเป็นนะ มีความจำเป็นต้องมีกล้องมานะครับ นี่นะครับ ไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักเลยนะครับ ชุดกันชนด้านหลังก็มีโลโก้คำว่า ที อาร์ ดี มาให้นะครับ ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ หารถกระบะไว้ใช้งานก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ดูนะครับ ความสปอร์ตของตรงนี้นะ มันไม่มีของเทียบนะ ถ้าใครอยากได้ Revo ที อาร์ ดี ก็ต้องซื้อ ที อาร์ ดี จริงๆนะครับ มันจะแตกต่างเขาไปซะทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนหลัง sport bar ล้อแม็กนะครับ มันจะไม่มีของเทียบใส่นะครับ ถึงจะเป็นร้านประดับยนต์ก็จริงนะ แต่มันจะไม่สวยเท่านี้นะครับ และภายในของ ที อาร์ ดี ก็จะเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ กระจกแท้ทุกบานนะครับ โตโยต้าทุกบานเลยนะครับ เนียนๆนะครับ แผงประตูเป็นสีดำนะครับ หุ้มด้วยหนังสีน้ำตาลนะครับ หุ้มด้วยหนังสีดำนะครับ ขออภัยนะครับ แล้วก็เดินด้ายสีแดงมานะครับ ทรงความเป็นเอกลักษณ์ของ ที อาร์ ดี และแน่นอนนะครับ มาพร้อมความสปอร์ตก็คือเป็นลาย Kevlar แท้ๆ ไม่มีเทียมแน่นอนนะ รถอันนี้ออกมาจากศูนย์โตโยต้านะครับ มันต้องเป็นของแท้โตโยต้าอยู่แล้วนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นมือเปิดโครเมียมนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ มีกันหนีบด้วย แล้วก็มีบาร์มาให้สองฝั่งนะครับ ระบบอำนวยความสะดวกเยอะนะครับ แบบแล้วก็มีบาร์ด้านบนมาให้ด้วยนะ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ มีบาร์ให้สองฝั่ง เพราะรถตัว Prerunner เนี่ย มันก็มีความสูงจากพื้นระดับหนึ่งนะครับ นี่นะ มีที่แขวนของด้านบนนะครับ แล้วตัวเบาะก็จะเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะ เป็นเบาะทรงสปอร์ตสวยๆนะครับ ตัว ที อาร์ ดี นะ สังเกตไหมว่า belt มันจะเป็นสีแดงนะครับ ตัว belt จะเป็นสีแดงหมดเลยนะครับ ทุกที่นั่งนะครับ ตัวเบาะก็พับได้เช่นเคยนะครับ ดึงดึงด้านหน้านั้นขึ้นนะครับเนี่ยมันจะมีลายแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเบาะ ที อาร์ ดี อ่ะจะเดินได้สีแดงแล้วก็จะมีลายผ้าตรงนี้ตัดกับสีดำแต่ผมให้ดูด้านหน้าจะเห็นชัดนะครับ ว่าด้านหน้าจะสวยนะครับสำหรับตัวเบาะ นี่นะครับ นี่เลยเลขไมล์เนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หกพันเจ็ดร้อยหกสิบกิโลนะครับ เนี่ยนะครับ ต้องดูจากด้านหน้าถึงจะเห็นนะ อันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะ รถสวยๆ ใหม่ๆ เนียนๆ นะครับ เม็ดอาร์คโรบอทอะไรยังอยู่หมดเลยนะครับ ต้องบอกว่ารถสวยนะครับ รถที่เพชรยนต์นะครับ คัดเกรดทุกคันนะ บริษัทเราเปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีนะครับสำหรับใครที่ติดตามช่องอยู่นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ นี่นะ เป็น Kevlar แท้ๆ เหมือนที่ผมบอกว่าของศูนย์ไม่มีของเทียมแน่นอนนะครับ เงาแวบนะครับ ไม่มีชุบนะครับ นี่มือเปิดโครเมียม กระจกไฟฟ้า สี่ บาน ออโต้บานคนขับนะครับ สัญลักษณ์ออโต้บานคนขับ แล้วตรงนี้เป็นกันหนีบ บางทีเราเลื่อนกระจกทิ้งไว้เราเอามือไปสอดกระจกมันจะหยุดนะครับ ตรงนี้เป็น central lock นะครับ อันนี้ล็อกกระจก นะครับ ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าต่างๆนะครับ เนี่ยตัวคอนโซลของเขาเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะเลยสำหรับ Toyota Revo คันนี้นะ ราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับ ต้องบอกเลยนะครับ เป็นปี สิบหก ที่เป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นตัวพิเศษนะครับ เรามีทั้ง cab และ สี่ ประตูนะ ผมเรียนแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับ เรามีทั้ง cab และ สี่ ประตูนะครับสำหรับ Toyota Revo ที อาร์ ดี นะครับ ถ้าใครอยากได้รถแบบว่า สี่ ประตูนะครับ ดอกเบี้ยถูกๆ ก็เลือกเป็น สี่ ประตูไปนะ จะได้ดอกเบี้ยรถเก๋งนะครับ อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ไปจนถึง สามจุดแปดเก้า นะครับ สูงสุด สี่จุดสองห้า ก็คือผ่อนนาน เจ็ด ปีนั่นเองนะครับ หลังคงหลังคาสะอาดนะครับ ไฟเพดานเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ คันนี้มีการ ออปชั่นเสริมนะ เสริมกระจกบานใหญ่เข้ามานะ เพิ่มทัศนวิสัยในการมองด้านหลังนะครับ ตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเริ่มจากฝั่งคนนั่งเลยนะครับ ตรงที่เปิดสองฝั่งบนล่างก็จะเหมือนในตัว Revo ทั่วไปนะครับ ไฟเตือน Passenger Airbag นะครับ แต่ว่าจะมีการขีดแดงๆนะครับ ตัดกับโครเมียมมานะครับ ทำให้ดีไซน์นี่ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่น ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ แท้ๆเดิมๆของศูนย์เลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ Kevlar ตัดแดงนะครับ อันนี้เป็นของแท้เลยนะครับ จากศูนย์เลย ส่วนหน้าจอนี้ก็แน่นอนเหมือนที่ผมเคยบอกว่ามันจะอยู่ในตัว Toyota รุ่นที่ท็อปที่สุด ไม่ว่าจะเป็น Legender หรือถ้าเป็นรถเก๋งก็จะเป็นอยู่ในตัว V อย่างเงี้ย Altis หนึ่งจุดแปด V อย่างเงี้ย นะครับหรือว่าจะเป็น Vios ก็เป็น Vios ตัวเขาเรียกอะไรตัว S นะครับ หน้าจอก็จะได้เป็นตัวแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรถกระบะหรือ Fortuner ใน Legender ก็จะเป็นจอแบบนี้ อันนี้จอนี้จะอยู่ในตัวท็อป เฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นนะครับ สามารถ Bluetooth ยู เอส บี ซี ดี ดี วี ดี ได้หมดนะครับ ตัวจอเนี่ยมันเหงียนขึ้นมาได้นะ ส่วนตัวแอร์ของ Revo คันนี้นะครับ เป็นแอร์ manual ใช้งานง่ายนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะ อุณหภูมิความแรงนะครับ แล้วก็ทิศทางตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นปรับอากาศวนในรถนะครับ ด้านล่างมี power outlet สองช่องนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สะดวกสบายเหมาะสำหรับผู้ใหญ่นะ ที่ต้องการรถแบบสวยๆ สปอร์ตสปอร์ตลุยๆนะครับ หัวเกียร์ยังเป็น ที อาร์ ดี เลย หัวเกียร์ยังเป็นตัดแดงเลยนะครับ เป็นดำตัดแดงนะครับ เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ ครอบคันเกียร์เป็นสีเทาสวยๆ มีหนัง หุ้มหนังแท้ๆมาให้อารมณ์แบบสปอร์ตนะครับ ดูกันใกล้ๆเลยนะว่าหนังนี่เนียนๆนะครับ ได้ทุกจุดจะเป็นสีแดงนะครับ ได้ทุกจุดจะเป็นสีแดง แล้วก็มาพร้อมโหมด เพิ่มขุมกำลังความแรงอีกแล้วนะครับ เป็น Eco Mode และ Power Mode นะครับ ถ้าขับคล่องก็กด Power Mode ถ้าขับอยากประหยัดน้ำมันก็กดอันนี้ อันนี้คันเร่งมันจะหน่วงๆเวลาเรากดใช้นะครับ แล้วอันนี้คันเร่งมันจะตึงเท้าหน่อยเวลาเรากดใช้นะ ปุ่มไม่มีถลอกนะครับ สวยๆเลย มีที่วางแก้วน้ำสองช่องนะครับ ที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำนะครับ เดินด้ายสีแดงมาเช่นเคยนะ หนังเนียนๆนะครับ เก็บของได้นะ ซ่อนตังเมียได้นะครับ ไม่ซ่อนดีกว่านะ เนี่ยตัวเบาะของ ที อาร์ ดี ก็จะเป็นเอกลักษณ์เหมือนที่ผมบอกว่า เป็นเบาะทรงสปอร์ต มันจะเป็นหนังนะครับ เป็นหนังแล้วก็ตัดกับตรงนี้เป็นผ้า แล้วก็มีโลโก้คำว่า ที อาร์ ดี เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นไหม ที อาร์ ดี นะครับ ราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถทรงสปอร์ตสวยๆนะครับ ค่าย Toyota Revo นะครับ เป็นรถกระบะที่เรียกได้ว่าสปอร์ตที่สุดเลยรุ่นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเราได้นำเข้ามาแล้วนะครับ มีทั้ง สี่ ประตูนะครับ และ cab นะครับ cab ก็จะอยู่ สี่เก้าเก้า นะครับ แต่คันนี้เป็นเป็น สี่ ประตูก็จะอยู่ที่ ห้าเจ็ดเก้า นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย มั้ยเมื่อกี้นะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่ามี sport bar มีล้อแม็กที่ไม่เหมือนชุดกันชนภายในนี่หาไม่ได้เลยตัว ที อาร์ ดี เขาจะแยกของเขาโดยเฉพาะนะครับ ใครอยากออกรถมือสองนะครับ อยากเลือกรถคุณภาพดีนะครับ ก็เลือกผมเลยเนสเพชรยนต์นะครับ กับบริษัทเพชรยนต์นะ เปิดมานานกว่า ยี่สิบสอง ปีนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ทั่วประเทศนะครับ ยังไงก็ต้องฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือจะ add ไลน์เข้ามาคุยกันด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือตามเบอร์โทรด้านบนที่ขึ้นอยู่นะครับ วันนี้ผมเนสเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ